สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการติดตั้ง กล่องนวัตกรรมประหยัดน้ำมัน Smart E นะครับ ว่าติดตั้งง่ายขนาดไหนนะครับ อุปกรณ์ในการติดตั้งนะครับ ก็มี ไขควงปากแฉกนะครับ แล้วก็ประแจเบอร์สิบ ครับ แล้วก็มี สายคาด นะครับ สายคาดนี่เอาอย่างดีหน่อยนะฮะ เพื่อที่จะยึดยึดกล่องนี้ให้อยู่กับตัวรถนะครับ นี้เรามาดูนะครับ แกะออกมานะฮะ ประกอบด้วยกล่องแล้วก็สายออกมาสองสาย สายด้านหนึ่งนะครับ ก็จะ ปล่อยประจุลบแอนนีออน เราก็ใส่ไปใน ท่อ ไอ ดี นะครับ ส่วนสายอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็ เชื่อมไฟแบตเตอรี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับ หมุนออกมาครับ ง่ายๆครับ หมุนง่ายๆ ดึงฮะ ดึงให้ออกมานะฮะ จะเป็นช่องนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปเลย สายเข้าไปเลยนะครับ เมื่อใส่เข้าไปแล้วนะครับ ก็ขันให้แน่นเหมือนเดิมนะครับ โอเค ทีนี้ อีกด้านหนึ่ง ก็มาเชื่อมไฟนะครับ แบตเตอรี่นะครับ สีดำเนี่ย เข้าขั้วลบ สีแดงเข้าขั้วบวกนะครับ เราใส่ขั้วลบก่อน หมุนครับ ค่อยๆหมุนออกมานะครับ ระวังอย่าให้หล่นนะครับ นะฮะ สีดำนะครับ ขั้วลบนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ใส่หางปลาเข้าไป ให้แน่นนะครับ นี้ก็ขั้วบวก เอาละ ใส่เข้าไป ครับ เรียบร้อย ทีนี้มาดูครับ ดูที่กล่องมันนะครับ กล่องเนี่ย ระบบสตาร์ทเนี่ยใช้ระบบ vibration sensor นะครับ เมื่อมีการสั่นสะเทือน เมื่อเราติดตั้งไว้แล้วนะฮะ แล้วก็ เราสตาร์ทเครื่องยนต์เนี่ยนะฮะ พอกล่องสั่นเนี่ย กล่องก็จะทำงานทันทีนะครับ แต่พอเราดับเครื่องนะครับ มันก็จะมี delay อยู่ประมาณครึ่งนาที ทำให้กล่องดับเองนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาดูครับว่าว่าเราจะติดตรงไหน จะยึดตรงไหนให้มันดูสวยงามนะครับ รัดแบบนี้นะครับ ดูนะครับ ผมก็ไล่มานะครับ ไล่มากับสายนะครับ นะครับ แล้วผมก็มาเชื่อมตรงนี้นะครับ ใช้ cable tie นะครับสะเทือนได้ครับ ไม่ต้องกลัวพังนะครับ เสร็จแล้วเราก็ตัด เป็นอันจบนะครับ การติดตั้งง่ายมาก สุดยอดจริงๆนะครับ Smart E ของเรานะครับ เป็นวัสดุที่ทนความร้อนแรงสูงนะครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะมีปัญหาอะไรนะครับ มันช่วย save น้ำมันได้ สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่วิธีการขับขี่แล้วแต่รุ่นของรถนะครับ ก็ขอให้มีความสุขและเพลิดเพลินนะครับ แล้วก็ประหยัดไปกับนวัตกรรมดีๆของเรานะครับ Smart E